สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆ สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง เข้าครัวกับแม่น้องแทน มื้อนี้มีอาหารหยังกินวะ เสียดายแต่บ่มีพริกสุกเนาะพี่น้อง เลยใส่พริกแห้งแทน ผัดแบบง่ายๆ สไตล์บ้านนา ไม่มีก็ไม่ใส่ อ้าว อ้าว
เจ้าคือแบบนั้นแคท
อันนี้คืออะไร
ปากงัวพี่น้อง
เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ผัดผักบ้งไฟแดง เอ้ย บ่แม่น ผัดผักบ้งไฟเขียว อันนี้พี่น้อง เพราะว่ามันยังเขียวอยู่ ต่อด้วยผัดปากงัว รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้อง ผักลงพี่น้อง กะหล่ำ กะหล่ำปลี ซื้อมาแต่ตลาดนัดบ้านนาหอยปัง หัวละ 10 บาท ขออนุญาตเป็นไทยพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิกินกับข้าวแบบไทยนะมื้อนี้ เฮาก็เลยเป็นไทย โอ้โห มันบ่สวดกระทะบ่แม่น้องแทน จักหน่อยมันกะยุบว่าซั่น อันหยังคือยุบพี่น้องวะ จักหน่อยมันกะโยบ ผักสุกมันกะโยบพี่น้อง อันหยังคือยุบ รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องเนาะ เราลง โอ้ย ลิ้นพันกัน ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง รอเบิ่งรอชมตอนปรุงรสพี่น้อง เอาลงไปแม่น้องแทนเครื่องปรุง อันนี้คือหยังแม่น้องแทน
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมบ่ <laughs> ซอสหอยนางกี้ เอ้ย บ่แม่น ซอสหอยนางรมนั่นแหละพี่น้อง ฮ้องถืกแล้ว ตามด้วย
รสดี
รสห้าง พี่น้อง โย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  พอละมั้ง
ต่อด้วยผงนัว
อย่าลืมนะคะว่าแม่น้องแทนเป็นลูกสะใภ้ใคร เออ พอแล้ว ใส่พอดี บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง
ต่อด้วยน้ำตาล
อา สีหวานๆ นิดๆ กินกับข้าวเจ้ามันจั่งแซ่บ อือหือ พี่น้องเอ้ย ได้กลิ่นมาแล้วกะน้ำลายไหล มาเด้อพี่น้อง หมุดจอมากินนำกัน อยากบอกว่าความแซ่บน่ะ นัวจนเห็นเทวดานอนเว็น <laughs> อ้าวน้องแคทเห็นเทวดานอนเว้นนอนจากอันได้จังเห็นบ่สิวะความนัวนะพี่น้อง นัวจะเห็นเทวดานอนเว้นใครแต่บ่เห็นนางฟ้าพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอส้มพี่น้องสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
น้ำแดงกินคืน
หน้าตามันน่า มันน่าอะไรนะมันน่าสวบมากเอ้ยบ่แม่น มันน่ารับประทานมากพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้อง น่ากินอีหลีพี่น้องเอ๋ย ตักใส่ถ้วยสิ ตักใส่ถ้วยนี้ไว้กิน กินเลย พี่น้อง ที่บุญวันบุญวันนี่บ่แม่นหยังได้พี่น้องอายอัน ห่อนมันออก น้ำลายไหล บ่ว่าอะไร นี่พี่น้อง เรียบร้อยอาหารแลงของเฮามื้อนี้ เมนู ผัดผักบ้งไผ่เขียว ผัดปากงัวใส่กะหล่ำ สีสันหน้าตา อาหารโปรดพ่อพามเกิดอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีครับพี่น้อง
มื้อนี้อาหารพามเกิด ผัดปาก
อ้าวเปิดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวแลงเด้อ
ผัดผักบ้งกับ ผัดปากงัวพี่น้อง
เอาตรงมันอ่อนไปแล้ว
เสียงน้องแทนก็อยู่ตารางพู้แหวกแหวกอยู่กับแม่ใหญ่กินน้ำลังพี่น้อง หากินก่อน สดฮ้อนๆแล้วเฮ้ยมันลวกคอมันจังมีแห้ง
ปิดโลแคทตัวนั้น ดังแหงโพด
ขอเป็นพิธีกรก่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากับข้าวมันยังมีแต่แนวฮ้อนๆบ่แม่นหยังดอก
บ่ฮ้อนจักดิ
บ่ฮ้อนจักดีพอพามว่ะได้สิฮ้อนของหมักพี่น้องเอ้ย คันแกงหน่อไม้มึงดูสิ สิหมุนเขายันหมุนออกอยู่หั่นน่ะ แกงหน่อไม้น่ะบ่กินพี่น้องพ่อพามน่ะหากต้มหน่อไม้น่ะบ่เหลือ
หมักต้มหน่อไม้
หน่อไม้ก็อึดแหละได้พี่น้องเอ้ยคุมื้อนี่นะ สาเหตุที่มันอึดน่ะก็ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย คันฝนตกมันก็สิออกให้กินอยู่ดอก ฝนก็บ่ตก
อย่างนี้ก็มันแบบนี้
เอาไว้ตอนใหญ่ก่อน
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ สำหรับพ่อพามคนอื่นบ่จัก
คนอื่นบ่จักพ่อพามว่ะ
ลูกนะลูก
พ่อพามอาหารเกิดพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เฮ้ย รู้จักรสชาติอยู่ติ กินข้าวเสร็จก็ไปกินยา เอ้ย เมื่ออาบน้ำแล้วจังกิน มันสียาสิเฮย
นั่นแล้ว ไก่ก็เติม ดีหลายไก่ตัวนะ ยังไงวะ
โอ้ย ไก่นะพ่อเอ้ย มัน จักมันบ่แม่นนำไก่ดอกไก่นะมันเป็นชีวิตประจำวันของมันแล้วคันว่ามันอยู่ดีๆมันจังมากระตึกนะเออแม่นอันนี้นะมันเป็นชีวิตประจำวันของมันมันกระตึกนะ
กลัวจะมันหย่อลงตอนซะบ่ว่า คนกายก็บ่ได้
ว่าแต่ยังคนไก่เมื่อเปิดไพ่มันยังกระเติก เราเรื่องไก่อยู่เพื่อนเด้อพี่น้องอัน มันกระเติกเวลาคนไก่มันนะ กระตาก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 เป็นตาสั่งคือยังนี่พี่น้องเอ้ยหักไก่ไก่ตีพี่น้องเอ้ยจักมื้อแล้วมันสิถึงเฮาตี
เอาอีกว่าพ่อ
อันข้าวเจ้านะหุงใส่กะละมังบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ยันบ่อิ่ม
ยันบ่อิ่ม ถ้าบ่มีหม้อหุงข้าวใหญ่พี่น้องหม้อหุงข้าว หน่วยน้อยๆหนึ่ง
เอา
ก็เลยต้องได้หุงหลายเถื่อ ตะกี้นั้นยังบ่มีหม้อหุงข้าวนะกะพอพามหุงใส่อันใส่เตาถ่านเอาพี่น้องหุงใส่อันหม้อแกงเฮาเด้ เฮาน่ะบ่เป็นดอกบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยไปหุงนั่นน่ะ พอพามเพิ่นหุงใส่อันเตาถ่านเอาแต่ว่าหุงใส่เตาถ่านมันก็สิแซ่บได้พี่น้องเอ้ยหอม ไปเป่ามื้อนี้ก็กินแห้ว ผู้แหละสินหนาผู้แหละไปใหม่
เขาวางได้
อ้าวกินแห้วแล้วหมอบ่อยู่สิเข้าสิว่าแนวใด
อืม
นั่งถ่าบ่ครึ่งหนึ่งก็บ่มา มาปาซะ มาปาหมอ
เราไปใส่บาตรบ่
พาหลานไผ่เราไปเป่า
โย
เราพาหลานไผ่เราไปเป่ามือเป็นปวกว่าซั่น หาจักไปเป่าอยู่ไส ย่างอีกไปน่ะกับพี่น้องเอ้ย อันแม่หมอที่เฮาไปเป่านะ เพิ่นขับรถบ่เป็น หลานไผ่ผู้ขับรถเป็นนะผัด อันเป็นปวกใส่มือเลยขับรถบ่ได้ พากันย่างไป จักไปเป่าอยู่ไสบ่ฮู้ เมื่อยแต่นั่งถ่าเลยมา ชิ้นหนาผู้แหละจังสิไปใหม่ มื้อนี้มันเป็นวันศีลดับก็เลยอยากไปมื้อนี้นะ ไปผัดบุพ่อซ้ำกินแห้วซ้ำ ลบขึ้นมาคือเก่า เฮาน่ะก็สินั่งโคอยู่อันหลังกล้องนั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย หลายคนก็เม่นมาว่าเจ้าของช่องน่ะนั่งโคอยู่หลังกล้องน่ะมันบ่คือได้ว่าซั่น สิบ่คือได้พี่น้องเอ้ย ป้อนข้าวน้องแทนไปหว่างหัน ป้อนข้าวหลานแล้วก็กินนำหลานไป มันก็เลยยังบ่ทันได้ค่อยอยาก แต่ว่าสิกินอยู่พี่น้อง จักหน้อยนี่แหละ เบิ่งพ่อพามกินก็อิ่มแล้ว น้ำลายเหี่ยอยู่ ถ้วยที่สองแล้วพ่อพาม เสียดายถ้วยน้อยโพดเนาะ ต้องเอาถ้วยใหญ่
เฮ้ย เอามางั้น
ๆ เย้ย พ่อพามน่ะตักเทื่อที่สามพี่น้อง จนขูดกะละมังใส่แล้ว
เลี้ยงบ่ไหวเด้อคะแนนนี่เนาะ
ไผสิเอาพ่อพามไปเลี้ยงซอยก็เอาไปเลี้ยงซอยในเด้อพี่น้องเอ้ย เขาในนากะตายเบิดปีน
ตายแล้ว
สำว่าตายแล้วมันฮอดบ่อันออกซ้ำพี่น้องทางโน้นนั้นบ่มีน้ำ
เจ้านะ พี่สิมาก่อนสิเฮ็ดข้าวเจ้าตรงหนึ่ง
เฮ็ดข้าวเจ้าแฮ่งบ่พอกิน พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าข้าวเจ้าน่ะกินได้อยู่ แต่ว่ามันบ่แล้วพี่น้องเอ้ย โดนๆกินเทื่อได้อยู่ อ้าว น้องแทน เฮ็ดหยัง หืม บักหำอิ่มแทนพ่อพามบ่ลูก ถ้วยที่สามแล้วพ่อพามบักหำน่ะ หลายคนก็ถามกันเข้ามาว่า เป็นหยังคือบ่เอิ้นปู่ คือเอิ้นพ่อใหญ่ เอิ้นแนวใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางเฮาน่ะ อ้าว เอิ้นแนวใดก็ได้ เอิ้นปู่ก็ได้ เอิ้นพ่อใหญ่ก็ได้ แล้วแต่ถนัดเนาะพี่น้อง บ่ว่ากัน
อายเขาทางเนาอู้มันจะกู
เอาตักใส่ถ้วยให้ข่อยแหน่ ฮะ
เดี๋ยวเบิด
เออป้าไว้หั่นแล้ว
เดี๋ยวมันเย็นก่อนจักหน่อย
ข่อยสิกินแหละนี่ ตะบ่เอาหลายเด้อข่อยนะ น้องแทนอยากมา เอามาแพทเอาย่างมาใกล้ๆ พอพามลาแล้วพี่น้องถ้วยที่สาม
มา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  ลาแล้วพี่น้องเดี๋ยว
เอาย่างมาเออพูน
คลิปหน้าเจอกันใหม่
หลายคนก็เม่นเข้ามาพี่น้องว่า
อย่าซอยเพราะห้างยังบ่อิ่ม
เวลา น้องแคทกินข้าวนะบ่มีน้องแทนกวนพาข้าวแล้วบ่ม่วนว่าซั่นอ้าว
เอาตีซาพี่น้อง
พี่น้องนะบ่ม่วนแต่ว่าน้องแคทนะรู้สึกว่าสบายมื้อใดน้องแทนบ่กวนพาข้าวนะพี่น้องเอ้ย
บ่ม่วนก็เอาตี อ่ะสบายดีพี่น้องเนี่ยลูกสบายดีป้าลุง โอ้โหโหโห
ตาเอ๋
สบายดีป้าลุง
บักหามก็อยากบ่ลูก
<laughs> ปาดอีพ่อเอ้ย
หึ เสียงเลอพาม ได้ยินฮอดสาม
เอามาได้ไหม
สบายดีป้าลุง
หมู่บ้าน
อีแม่อะไรอีแม่
สบายดี
อีแม่สิใส่จานอีแม่ใส่ถ้วยตัว
สบายดีป้าลุงมากินหม่ำน้ำน้องแทนเด้อ น้องแทนกินหม่ำกับหยังวะ
เสียงนกเอี้ยงก็ฮ้องอยู่ก้าก้าอยู่พี่น้องเอ้ย
เลี้ยวเบิ่งหน้าปนักเลงแท้หำ
พอบ่แม่
อย่าเลย อย่าอะไรก็อย่าแล้วแหละ บ่ต้องกินเด้อยานะเมื่ออาบน้ำได้จังกินมันสิเฮย
มือเราไปกวดเบิ้งกันยังไข่อยู่
กินข้าวก่อนพี่น้องบ่ไรยายห่าง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาน้ำลัง
หิว
อ้าว พี่น้องก็อยากได้ก็น้องแทนนี่
เอาไปเรียกซอยแน่
โพน
ฮือบางครั้งบอกไปปะลูก หือืม
เขาน้ำลังหมู่พี่น้องเอ้ย
มาหำบ่ไป เออไข่นี่ของใครนี่
หิว ถูกหรือบอก
ทุกเลยๆอ้าวของหำ ของหำไข่นะ
กินกินอังกามันเด้อ
มามาพาขอปอกให้บ่ปอกบ่
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
อ้ายเผ็ดเผ็ดบ่กินเผ็ด
เนี่ยน่ะ เอา
มันเผ็ดตัวนี้ ติดมือ
มันจาง
แม่จาน
พักนะ
ก็ซี่มึงนะมันนั่นน่ะ
อืม นี่เขามันจาง
ช่อยอันนี้ประเทศตัวใหญ่มันก็เบิ่งดี
เบิ่งกบลงไปเก็บแล้วก็กบเอาหยัง
จางก็เก็บกิน
อยากแก้พอ บางครั้งมันบอกกินไข่ เจ้าก็หู้
แน่แน่แน่
ให้มันกินข้าวกับไข่มันกินข้าวดีดอกดีกว่า
แน่
หากแยกแรกแบบมันใหญ่หากเดียวนี่นะมันบ่กินข้าวกับไข่
แน่ไข่เหลืองน่ะกินโลดไข่เหลืองน่ะเอาไข่ขาวมา แทนบอกกินขอยกินเองไข่ขาว มา เอาเงินยาให้มันกินแถวแง่แถวขายมันยา ไข่ขาวนี่เอามาดูกัน ถือเอา
เตะใส่เตะควรเตะลงโกน
เตะสายเตะครัวอื่นเลยพี่น้อง
ผัดปลาแม่น้องแทนนะพี่น้อง ตอนใหญ่ กิน3ตอนอิ่มเลย
เอา
แม่น้องแทนแห่งกินแห่งตู้อีค่ะว่ะอ้าวมันก็แม่นแล้วพี่น้องแห่งกินแห่งตู้อีแล้ว มันเบาไข่เป็นแห่งกินแห่งจ่อยค่ะโลกลายพี่น้องเอ้ย บ่อ้วนดอกเบาไข่นะ กินลายไปได้กะ เบิ่งพอน้องแทนโลด
อายาย
พอน้องแทนก็กินลายกับบ่อ้วน
อายาย อายาย อาตา
เอาข้าว
จะยายละ
กับมือ
ลายเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดรับชมสบายดี